วันนี้ไม่ต้องหนีเมียมาใช่ไหมครับ วันนี้บอกเมียเปล่า
บอกครับ
อ๋อบอกใช่ไหมครับโอเคไม่หนีมานะโอเคเป็นเด็กดีนะอย่าหนีเมียอย่าหนีเมียเที่ยว <laughs> เขาเป็นคนเชื่อคนง่ายครับ เมื่อคืนผมบอกว่ามาจอดร้านนี้แล้วทำป้ายมาติด <laughs> เขาก็ทำจริงด้วยครับ เขาเป็นคนเชื่อคนง่ายใช่ไหม ดีมากดีมากครับดีมากครับดีมาก สวัสดีครับพบกันอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Life and Bike Journey นะครับ วันนี้เรานัดปั่นกัน ยังไม่รู้เลยจะไปไหนก็วันนี้มี น้องเก่ง จากหนึ่งในทีมงานของ Brompton Thailand Fan Club แล้วก็น้องอาทิตย์ท็อป จากร้าน One Friday วันนี้เราก็เลยใส่เสื้อ One Friday นะครับเพราะว่าวันนี้ผมแห่รถใหม่เพิ่งซื้อมาจาก One Friday นี่น้องมันม่วง จริงๆมันเป็นสีฟ้าแต่ผมว่ามันเป็นสีม่วง นี่รถใหม่รถใหม่ วันนี้เราปั่นสบายใจเพราะว่าคนนี้ไม่ได้หนีเมียมา เพราะอาทิตย์ก่อนเขาหนีมา <laughs> นำไปหลงนะครับ หลงไปนิดนึงตอนนี้วนกลับมา ของพี่ฟ้าใสมันมีแล้วไงคันหนึ่ง คันนี้ก็ต้องเป็นฟ้าหม่น
ฟ้าเหลือง
นี่ฟ้าเหลืองไม่ได้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลองบางบัวทองนะครับ
ของโอตลู
คลองอุตรุ เดี๋ยววันนี้มีสไปเดอร์แมนมาร่วมปั่นอยู่ในเส้นทางคลองบางบัวทองนะครับ สวัสดีครับ มีสไปเดอร์แมนมาด้วย <laughs> เราไม่ต้องกลัวเลยครับวันนี้ ต่อให้ธานอสมาเราก็ไม่กลัว
สไปเดอร์แมนภาคไทย
เพราะเรามีสไปเดอร์แมน โฮมรันป่ะเนี่ยภาคใหม่ นี่ไงปั่นไปเลยป่ะเฮ้ยตัวลูกน้อง สวัสดีครับ เส้นทางนี้ก็จะมีนักปั่นจักรยานมาปั่นกันเรื่อยๆนะครับ แต่เวลาที่แนะนำก็คือช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายจะบรรยากาศดีมากเลยทริปนี้ให้ชื่อทริปอะไรดีทริปขอเมียมาเที่ยว <laughs> ไม่หนีแล้วใช่ไหม
ข้างๆบอกว่าเลิกไปกับพี่บอยสักทีนะ
เดี๋ยวเราเลยมาดูสุดทาง
ไอ้นี่ไงพี่ไปเลย
สุดทางรัก ยิ้ม ไปไหนกัน <laughs> แล้วเราก็มีจุดหมายปลายทางสักทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปร้านหลง เพราะตะกี้เราไปหลงเราก็ต้องไปร้านหลง เดี๋ยวเราไปดูนะครับอีก11นาทีมอเตอร์ไซค์ 6.2 กิโล
ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร เลี้ยวขวาไปยังถนนโยธาธิการนนทบุรี 2010 บ้านวังข่าวัดสิงห์ทอง แล้วเลี้ยวหักศอกไปทางขวาเข้าสู่ถนนโยธาธิการนนทบุรี 2010
สวยดี
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาไปยังไทรม้าซอย 1
วัดเชิงเลน
200 เมตรเลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนสายวัดท่าอิฐวัดเชิงเลนแล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้นี่ไง ร้านชื่อหลงเพราะอย่างนี้เอง
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางตะวันตก เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวขวา โอ้โหเป็นไงต้นไม้ร่มรื่นดีไหม ว่าอยู่ทำไมมันเล็กลงเล็กลง ทาง <laughs> เห็นไหมสมชื่อร้านป่ะ นะก็ชื่อร้านมันชื่อหลงเราก็ต้องหลง นู่นน่ะตรงไปก็ได้ ตรงไปเลี้ยวขวา ขอบคุณครับ ได้สัมผัสวิถีชาวบ้าน
200 เมตรเลี้ยว
คุณมาถึงแล้ว ไม่ใช่ น่าจะ หลง
มินิมอล
สไตล์มินิมอล เดี๋ยวเราทำทีติดสติกเกอร์กลุ่ม Brompton Thailand Fan Club นะครับ
ประมาณนี้นะ
ว่าเราได้ปั่นมาเยือนแล้วก็เชิญชวนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆแวะเวียนกันมาได้ หลงแน่นอนครับ เปิด GPS ยังหลงเลยครับ Brompton Thailand Fan Club นะครับ ก็แนะนำนะครับมาร้านนี้นะครับ มาร้านนี้เขาจะบวกเพิ่มอีก 20% เป็นสิทธิพิเศษสำหรับกลุ่มเรานะครับ อันนี้มีอะไร medium dark roast กับ premium roast วันนี้เรามีของแจกแล้วเห็นไหม
ไม่มีอะไรมาแจกเลยอะเราอะ
นี่โอ้โหยังไงเลย
เวลาใครมาทริปกับเราเราจะให้
นี่ครับใช้ไงครับใช้ไง
นี่
สอนวิธีใช้หน่อยครับนี่ต้นแบบเลย ว่าจะเอามาใช้อยู่ไงวันนี้
เอามามีสีชมพูอีกผืน
นี่มีหูนะครับ
ของหู
นะครับ
คล้องหู
ครับครับแล้วก็ไม่ต้องมัดแน่นมากครับมัดหลวมๆได้สบายๆไม่
อันนี้ใส่น้ำหอมอะไรป่ะครับ
ซักมาแล้วซักมาแล้วซักมา
อันนี้
กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใช่
ส่วนมาก
มาเลย
ใช่ใช่
ใส่ยาสลบเวลาให้สาวๆโปะเลย
ใส่ยาสลบ นี่
พูดอย่างนี้ก็ไม่มีใครมาเลย
<laughs> นี่โหสีชมพูด้วย
อันนี้ชมพูฟ้า เหมาะกับสาวๆ
นี่จะสาวๆเลยนะ
ใครอยากได้มาร่วมทริปได้ครับ
dirty dirty มาทางนี้ครับทางนี้ เอาตรงนี้เลยก็ได้ครับตรงนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปได้ ดูนะครับดูนี่นะครับนี่คือทริปของเรานะครับ นี่ครับ กล้อง3 อัน
ไม่มีนางแบบถ่ายกาแฟไป
กว่าจะได้กินเย็นหมด ผมไม่ต้องกินแล้ว
ไม่มีนางแบบถ่ายกาแฟไป
เดอร์ตี้สมใจเลย
ต้องมาโซนี่ซะแล้ว
หนอนโดนลุม หนอนเก่าๆแก่ๆโดนโซนี่ลุม2 ตัว
หานางแบบ
เอ้ทริปเราขาดแคลนนางแบบนะครับ ฝาก ใครว่างมาปั่นด้วยหน่อยนะ
ฝากส่งชื่อ
อยากถ่ายเหลือเกิน
ประวัติส่วนตัว พร้อม สัดส่วน
นี่ ผมก็ใช้โซนี่ใช้ตัวนี้ใช้โซนี่ตัวจิ๋ว
โซนี่สปอนเซอร์
นี่ฟองน้
เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวสปอนเซอร์เข้า
ำกันเสียงลมนะครับสูตรนี้ได้มาจากจิโร่ชาน
สปอนเซอร์เข้ายัง
สปอนเซอร์ครับ มีแต่ฟ้องลิขสิทธิ์ มีฟ้าสวย โบสถ์เลยเนี่ย
สร้างเป็นโบสถ์
โอ้โห
เนี่ยมันน่าจะถ่ายรูปสวยอ่ะ มัสยิดหรือโบสถ์เป็นโบสถ์ครับเป็นโบสถ์
ของคริสเตียนเนี่ย
ใช่
แสดงว่าโซนนี้ก็สามศาสนาเลยนะ
ตอนนี้เราปั่นออกจากร้านกาแฟหลง เดี๋ยวจะไป ที่ผัดไทยยายมาดันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปกินเกาเหลาเนื้อกับวากิวกัน เอกดำปี เดี๋ยวแวะซื้อผัดไทยกันนะครับร้านผัดไทยยายมาดัน วันนี้เราวากิวส่งท้าย พรุ่งนี้ <laughs> นั่งไม่ได้แล้ว วันนี้เรามาปิดทริปกันที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในสวยนะครับร้านประจำของผมเอง ติดสติกเกอร์ brompton ไทยแลนด์แฟนคลับนะครับ แวะมากินก็ได้ ร้านนี้รับประกันใช้ได้ อร่อย
อันนี้คือ
อืมนี่เฮียเขาแยกมาให้อันนี้ชอบกินดิบใช่ไหมครับ
กินเลยไง
อืม ราดให้ทั่วครับ
หมดเลยเหรอ
หมดเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวขอเติมน้ำได้ แล้วเดี๋ยวเราลวกอีกแผ่นหนึ่ง เพราะปกติเขาจะให้มา2แผ่นไงแต่วันนี้เฮียเขาแยก ใส่จานมาให้อีก อืม นะวันนี้เรามาปิดทริปกันที่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโซยกับเกาเหลาวากิว เราต้องมีมือลวก ครับ โอเค ครับ แช่ไปครับแช่ไปเลย เป็นไงครับใช้ได้ไหมครับ กินแล้วคิดถึงญี่ปุ่นไหมครับ
คิดถึงมากครับ
อืม คิดถึงเลยครับโซล่าเอาอีก
อีกครึ่งเลยเนี่ย
<laughs> อืม จุกเป็นใหญ่ เด้งเด้งดึงดึง บ๊ายบาย